คลิปนี้อยากให้ทุกคนดูแล้วก็จำไว้ให้ดีว่าอาการเร่งวอดกับเร่งไม่ขึ้นต่างกันยังไง แบบนี้คืออาการเร่งและวอดครับ แบบนี้คืออาการเร่งไม่ขึ้นเร่งสะดุด สาเหตุของอาการเร่งวอดกับอาการเร่งไม่ขึ้นเร่งสะดุด มันจะเกิดจากระบบน้ำมันนะครับ ลักษณะของอาการเร่งวอดนะครับ มันจะสามารถเร่งได้ปกติปื๊ด แต่พอถึงตอนท้ายเนี่ยมันจะเร่งได้ไม่สุดนะครับ มันจะวอดปื๊ดแล้วก็วอดนะครับ แบบนี้เนี่ยคืออาการเร่งแล้ววอดนะครับ สาเหตุเกิดจาก น้ำมันลงไม่ทันนะครับ อาจจะเป็นไปด้วยว่านมหนูตันนะครับ หรือว่าเราปรับจูนน้ำมันไม่พอดี ส่วนอีกสาเหตุหนึ่งก็คือเร่งไม่ขึ้นนะครับ หรือเร่งสะดุด อาการของมันเนี่ยเวลาเราเร่งนะครับตึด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 มันจะเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกเลยนะครับ แล้วมันจะเร่งไม่ขึ้นเลย ลักษณะนี้เนี่ยเกิดจากอาการน้ำมันลงเยอะเกินไปหรือน้ำมันท่วมนะครับ อาจจะเป็นเข็มปิดน้ำมันค้างนะครับ หรือไม่ก็เราปรับจูนน้ำมันไม่พอดีนะครับ ส่วนในเคสนี้เนี่ยจะมาสอนวิธีการจูนคาร์บูเครื่องตัดหญ้า4จังหวะกันนะครับ เครื่องตัดหญ้า4จังหวะเนี่ยปกติเนี่ยเขาจะไม่มีตัวปรับจูนอากาศทางด้านหลังนะครับ จะมีตัวปรับจูนอากาศจุดเดียวนะครับ คือจุดนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดู นี่เลยครับ ตัวปรับจูนอากาศของรุ่นนี้ จะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยอยู่ ใต้กองเข้าไปนะครับ อยู่บนคาบู ตัวปรับจูนอากาศของเครื่องตัดหญ้า4จังหวะเนี่ยมันจะมีอยู่2แบบนะครับ แบบที่1ก็คือเป็นแบบ ที่ใช้ไขควงแบนนะครับ แบบนี้ ใช้ไขควงแบนในการปรับจูนนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับ เขาจะเป็นลักษณะของครึ่งวงกลมนะครับ ก็จะต้องใช้ไขควงพิเศษ แบบนี้นะครับเนี่ยในการปรับจูนทุกคนมองเห็นไหมครับ ไขควง มันจะมี2แบบนะครับ เดี๋ยวให้ดู2แบบเลย นี่นะครับ ทั้งแบบแบนแล้วก็แบบกลมนะครับ ถามว่าไขควงจูนเอามาจากไหนนะครับ ก็เอามาจากชุดนี้ครับผมนี่ครับชุดซ่อมนาฬิกาตัวนี้นี่เองนะครับ มันจะมีชุดไขควงตัวเล็กๆให้นะครับ ทั้งแบนแล้วก็แฉกเลยนะครับ ส่วน ไขควงแบบกลมตัวนี้นะครับเนี่ยครึ่งวงกลมเนี่ย ก็จะมาจากชุดซ่อมนาฬิกาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราจะถอดแกนในตัวนี้ออกเพื่อจะให้เป็นรูแบบนี้นะครับ แล้วก็ตีให้เป็น ลักษณะของครึ่งวงกลมแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะจะสอนทำอีกทีหนึ่งนะครับ แต่คลิปนี้นะให้ดูตัวอย่างกันคร่าวๆไว้ก่อน วิธีการปรับจูนคาบูของเครื่องตัดหญ้านะครับ หรือว่าเครื่องพ่นยาเนี่ย วิธีการนะครับ หลักการของมันคือ ถ้าเราขันน็อตไอ้ตัวนี้เข้านะครับ หมายความว่า เป็นการ ปิดน้ำมันหรือให้น้ำมันขึ้นน้อยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเร่งเยอะๆปื๊ดไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดอาการ วอดนะครับ ถ้าเราปิดเข้าไปเยอะๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเปิดออกมาเยอะๆจนเกินไป มันจะมีอาการเร่งไม่ขึ้น แล้วก็เร่งสะดุดตั้งแต่ตอนต้นเลยนะครับ ก็คืออาการน้ำมันท่วมนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะทำการปรับจูนน้ำมันนะครับ เราต้องสังเกตให้ได้ก่อนว่าเครื่องมีอาการเร่งไปจนสุดแล้วก็วอด หรือว่าเร่งไม่ขึ้นตั้งแต่แรกนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่ามันเกิดจากน้ำมันท่วมหรือน้ำมันไม่พอนั่นเอง สมมติว่าเรารู้แล้วว่าเกิดจากน้ำมันท่วมนะครับ นั่นคือว่ามันขายออกมาเยอะเกินถูกไหมครับ แล้วก็ใช้วิธีบิดนะครับ ขันเข้าตามเข็มนาฬิกา ค่อยๆขันลงไปทีละนิดทีละนิดแล้วก็ค่อยๆเร่งเครื่องดูนะครับ จนกว่าจะได้รอบเครื่องสูงสุด แต่ถ้ามีอาการตรงกันข้ามก็คือเร่งแล้ววอดนะครับ ไปวอดตอนปลาย แบบนี้คือ เข็มมันอยู่ด้านในนะครับ มันมีอาการน้ำมันขึ้นไม่พอ เราก็ใช้วิธีคลายออกนะครับ ก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาออกมาไล่ปรับจนกว่าจะได้รอบสูงสุดนะครับ หลังจากที่เราเร่งได้รอบสูงสุดแล้วเนี่ย ในเครื่องตัดหญ้า4จังหวะมันจะไม่เหมือนเครื่อง2จังหวะนะครับ เราจะต้องมาปรับอีกทีหนึ่งคือปรับหารอบเดินเบา วิธีการปรับหารอบเดินเบานะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะต้องตั้งคันเร่ง ให้อยู่ในตำแหน่งที่เร่งเยอะๆไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆ ปรับจูนที่เข็มเร่งนะครับโดยการปรับเข้าหรือปรับออกนะครับ เพื่อให้ได้รอบเดินเบาสูงสุดนะครับ จากนั้นก็มาคลายตัวตั้งคันเร่งออกนะครับ เราก็จะได้รอบเดินเบาสูงสุด จากนั้นเราก็ลองเร่งดูนะครับ ว่ามีอาการปลายวอดหรือว่ามีอาการเร่งไม่ขึ้นไหม ถ้ามีอาการวอดหรือมีอาการสะดุดก็ลองปรับดูอีกรอบนึงนะครับ ก็ต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าคาบูรุ่นนี้เนี่ยเขาไม่มีตัวปรับรอบเดินเร็วนะครับ มันจะใช้เข็มตัวเดียวกัน ตัวปรับรอบเดินเร็วกับปรับรอบเดินเบาเนี่ยจะอยู่ในเข็มชุดเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ ไม่เหมือนกับคาบูของพวกเครื่อง พ่นยานะครับ เครื่องพ่นยาเนี่ยเขาจะมีตัวปรับรอบเดินเร็วต่างหาก แล้วก็ปรับรอบเดินเบาต่างหากนะครับ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าช่างอาจจะพามาดูวิธีการปรับจูนของคาบูของเครื่องพ่นยาอีกทีหนึ่งนะครับ